สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ คลิปนี้ครับผม มากับ มาชมกับบรรยากาศ บ่อลูกรังบ่อดินนะ เฮ้ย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  เนี่ยรถสูงดีงี้นี่เอง สบายเลย จอดจอดทางที่จอดกัน สุกลม ทีมงานจัดทัดครับ นี่มีรถอีกคันมาแล้วครับ เรามาดูกันฮะ คลิปนี้ก็มาดูการทำงานของเจ้า Cat สามหนึ่งสอง ดี นะ คันนี้นี่จ่าทัดแก จัดการแต่งนะ แต่งไว้ซะหล่อเลยนะครับ ทั้งพวกชุดไฟสปอตไลท์แล้วก็ สติกเกอร์ ก็จะเป็น งานตากหินนะ ลูกรังหินประมาณนี้ คล้ายๆหินผุนะครับ Cat นี้เขาค่อนข้างจะแบบ ตรงรุ่นงานหนักอยู่แล้วนะ งานตรงรุ่นน่ะ เนี่ยลอยๆนะ ดูรถดิ เนี่ย พื้นนี่เหมือนจะเป็นพื้นดินนะ แต่ว่าข้างล่างนี่เป็นหินขาวเลย นะครับ สถานที่ยืนถ่ายนี่โหคือแบบกำลังดีอ่ะ อืม โอ้คันนี้กระบะใหม่มากเลยเว้ย กระบะนี่เหมือนเพิ่งทำเสียใหม่โหใหม่มาก จามไปที โกนหน่อย ขุดฝั่งโน้น เราไปดูตอนขุดกันครับ ว่าตอนขุดนี่เป็นยังไงนะ นี่ มันจะเป็นหินดานนะครับ หินดินดานแข็ง นี่ มันจะแบบปนหินด้วยอะ ลูกรัง พิกัดน้ำหนักตัวนี้นี่ประมาณเอ่อสิบสองตันแปดนะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นเครื่องสี่สูบเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น สามหนึ่งสอง ดี ครับ Excavator ไซส์ก็ ถือว่าไม่ใหญ่มากนะ ขนาดนี้มันก็จะรองจากพวก เอ่อสามสองศูนย์ประมาณนี้ แต่ว่าฟังเสียงนี่โอ้โหแบบ กำลังเขานี่เหลือแหล่มากเลยนะ กำลังดีมากเลยงานหินเนี่ยอ่าไป โห เสียงคือแบบแทบไม่มีโหลดอะเสียงคือแบบโคตรชิล ชิลมากเสียง หกล้อมาอีกคัน โอ้ เอฟ ซี สี่ เจ คันนี้ก็จะเป็นเครื่อง เจ โอ ห้า ซี Turbo แท้นะครับ จำได้อยู่คันนี้ เจอบ่อย เจอบ่อยเมื่อก่อน เจอเสียงโบชัดเจนมาก อ๋อ ว่าง ฮะ ลง YouTube ลง YouTube
ผมทูบ
ใช่
ใครให้ไปทายอ่ะ
จัดให้นะ
เนี่ย
ส่งเข้ามา <laughs> นี่กันถ้าเกิดว่าไม่บอกเขาตกใจนะ จัดไป ไปเจอเขาอยู่คนนี้ นานละ วางนิ่มๆเลยนะ ก็ไปตักฝั่งโน้น โหเสียง เสียงนี่คือไม่กล้านะ เอฟ ซี สี่ เจ ตอนนี้ก็แข่งโสดนะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่า หิน เห็นบ้างนะ เอาไป ไปอีกหนึ่งเที่ยว ฟังเสียงเครื่องดีกว่า ตอนกำลัง เอ่อ กัดหินอยู่ ดูติ๊กเกอร์เขาครับ ลายก็จะประมาณนี้นะ นี่ จ่าทัศน์แมคโครนะ บ้านลาดเพชรบุรีครับ ชุดหน้าเขานี่ก็จะมีชุดเอ่อราวไฟปลอดไลท์นะ กระจก เอ่อหลังเต่านะครับ นี่ ตามแนวแบบสไตล์รถบรรทุกเลย แล้วก็ติ๊กเกอร์ ก็จะเป็นแบบนี้นะ พี่จ่าดินซิ่งนะ ข้างหลังก็มีมิชลินด้วย เขาท่าดีหล่อๆครับสวยๆโหกำลังเขาดีนะกำลังเขาเนี่ย กำลังดีจริงๆ ค่ายอเมริกามันต้องดีอยู่แล้วครับ มาอีกคัน คันนี้แฟร์ศาสตร์เว้ย เฮ้ย ดังดี เอฟ ซี เก้า เจ ป่ะเนี่ย เครื่องคอมป่ะ ไฮทอล์ก เอฟ ซี เก้า เจ นะ ว้าว นี่ จังหวะระวัง เอ่อ หน้าดินนะครับ มาดูช่วงนี้กัน เออ หินเลยไหม ผิวนี่มันจะเป็นดินนะ แต่ว่าข้างล่างเป็นหินละ โอ้ มี ซ้ำกันนะ มีชะงักนิดนึงครับ โอ้โห แน่นๆ วิ่งใกล้สบายๆครับ เป็นงานทอยเนาะ ตัดหน้าดินไปนี่ อ่ะ ไป นี่ เดินนิ่มๆเลยไหม ไฮทอล์ก ไฮทอล์ก คันใหม่มาแล้วครับ มาอีกคัน นี่ เสียงถอยลั่นเลยนะ ดังและชัดด้วยตัวนี้ หินล้วนๆ หินล้วนๆเลยวางไป คันนี้นี่โอ้โหเก็บสภาพแบบเอามากริบมากครับ เป็นเรียนเลยนะสีขาวๆพื้นๆนะแต่ว่าชุดเลดดิ แหมเห็นไหม เราไฟครับ มีคาดหน้าผากด้วย ตัดกับชุดแต่งโครเมียมนะ เอ๋ดู ดูกาดกันถังน้ำมันเขาดิ สวยนะเข้าท่าเลย เก๋จัด แล้วก็บางฝุ่นท้ายก็สวยครับ อย่างเงี้ยกำลังหล่อเลย หล่อแบบเรียบๆนะ เพราะว่าให้เอาตัวนี้ออกด้วยนะ หิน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 เจอหิน นั่นไงไอ้ก้อนเลย อ่ะวาง เนียน มองดูนี่วิ่งหลายคันนะเนี่ยวิ่งน่าจะเป็นสิบกว่าสิบกว่าคันนะ วิ่งกันเยอะเลย เอาไป คันนี้นี่ก็คลาน ไม่กล้านะเสียงนี้ปั๊มสายแน่ๆ เสียงฟ้องมากเลย อ่ะ มาละชุดใหม่ อ๋อคันนี้ช่างปุ๊อันเนี้ย ช่างปุ๊นครปฐม และคันนี้นะ ดีกว่า ช่วงหน้าดินครับ มีที่วางรองเท้าด้วยไหม พี่ทัศน์พี่ทัศน์พี่สวัสดี อยากเห็น พี่สวัสดี ขอบคุณครับ โอ้ เอาหน้าดินก่อน ลงไหนพี่เนี่ย ลงไหน จ่าทัศน์ว่าตัวนี้นี่ประมาณ สิบสามสิบสี่ตันนะ เท่าแก่เท่าแก่ อันนี้ลงไปมากครับอันนี้ เดี๋ยว พี่ทัศน์เอาต่อนะ เออพี่ทัศน์แกซื้อน้ำมาฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ เริ่มแน่นนะรถ กี่คันแล้วเนี่ยในบ่อเนี่ยสี่แล้วเนี่ย รอตักก็สามนะครับ ออกนู่นไปคันสี่ นู่นเอ่อซุปเปอร์เสียคันนึง โอ้หินมันสวยเลยนะ โอ้โอ้ โอ้ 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 ไหลเลยนะ เพราะว่าแมคโครเนี่ยแมคโครเนี่ยยืนบนชั้นเลนครับ จังหวะหนึ่งนี่คือแบบไหลเลย โอ้โห อ่ะอ่ะไหลเลยไหม น้ำหนักตัวประมาณสิบสี่ตันนะ แต่ว่าหน้าสเปคนี่เขาบอกไว้ประมาณสิบสองปลายๆนะ แสดงว่าน่าจะยังไม่รวมพวกของเหลว คิดว่านะ อ๋อ วางท้ายเลยนะ คันจ่าทัศน์เนี่ยคันเนี้ยวางเครื่อง เจ โอ ห้า ซี นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงม้าทุกคน ก็จะเป็นเครื่องของ เอฟ ซี สี่ เจ นะครับ บอดี้เดิมเนี่ยก็จะเป็น Super เซีย เอฟ ซี สอง ดับเบิลยู นะ เครื่องเกียร์นะครับ ชุดลมด้วย ชุดทางลมนี่ก็จากการแปลงเรียบร้อยครับ ก็จะเป็นเบรกกิฟฟี่เบรกลม นะ อ้าวออกแล้วครับโอ้ดูควันกันควันนี่ก็โอ้โห ว้า โอ้เสียงดังดีว่ะ เจ โอ ห้า ซี นี่เขาลั่นอยู่แล้วครับ โอ้ยดังดีว่ะ โอ้ยดัง นี่ ตอนนี้ก็จะเป็นหัวการ์ตูนนะ หัวการ์ตูนนี่แต่ว่าเสียงมันสี่สูบเอ้ยเสียงหกสูบปะเนี่ย เสียงนี่หกบีแล้วเนี่ย โอ้ไหลว่ะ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 โอ้ย หกบีครับผมคันนี้ ก็จะ นี่ แปลงเบรกลมแล้ว ก็จะเป็นคัสซี น่าจะเป็นพวก เอ็น พี อาร์ นะครับ คัสซี เอ็น พี อาร์ จากเท่าที่ดูด้วยสายตานะ เราเดาเอานะครับ คลิปนี้ยาวหน่อยทุกคน พาดูกันยาวๆเลย ไป เต็ม โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราพาไปชมที่ ลงกันต่อ เพราะว่าที่ลงเนี่ยก็จะเป็นหน้างานถมสระนะครับ โอเค เจอกันหน้าครับ สวัสดีครับ